ช่อง bangpoo Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชา พระผงเจริญพรหลังยันเหนือดวงสุดยอดวิชา ยันครูของหลวงปู่ ที่อยู่ในเหรียญเหนือดวงแบบเดียวกันเลยนะครับผม พระผงเจริญพรปลุกเสกสองวาระด้วยกันนะครับพี่ จัดสร้างในคราวที่หลวงปู่มีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกสองวาระด้วยกันนะครับผมสำหรับ พระผงเจริญพร พระผงเจริญพรจะปลุกเสกพร้อมกันกับ พระผงจันลอยนะครับผม วาระแรกเป็นวาระวางศิลาฤกษ์พระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสก ร่วมกันกับพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น ในวันที่แปดสิงหาคมปีหกสี่ วาระที่สอง หลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกที่สวนสงฆ์เกเปะ ของหลวงปู่ในวันที่ห้าตุลาคม ปีหกสี่ นะครับผม สำหรับ พระผงเจริญพรหลังยันเหนือดวงก็ จะจัดสร้างขึ้นพร้อมกันกับพระผงจันลอยนะพี่นะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะมาแบ่ง ให้พี่ได้บูชากันนะครับผมสำหรับพระผงเจริญพรหลังยันเหนือดวงแล้วนะครับพี่นะ ในราคาหลักหลักร้อยครับผม ลักษณะตลับกล่องของพระผงเจริญพร ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม พระก็จะพิมพ์พระผงเจริญพรอายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปี พระครูปลัดวชิระโสภณญาณนะพี่นะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อันนี้จะสร้างออกมาปีหกสี่นะครับผม พระผงเจริญพรหลังยันเหนือดวงนะพี่นะหลังยันเหนือดวงก็เป็นยันเดียวกันกับที่อยู่ในเหรียญเหนือดวงนะผม ซึ่งเหรียญเหนือดวงก็ราคาหลักหมื่นนะพี่นะ อันนี้พระผงเจริญพรราคาบูชา ก็ยังจับต้องได้สบายครับผมใน ในราคาหลักร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของ พระผงเจริญพรใกล้ๆครับผม พระผงเจริญพรก็จะมีองค์ขนาด เล็กเล็กนิดนึงนะครับผม ดูใกล้ ดูความคมชัดของพระผงครับผม พระผงเจริญพรนะพี่นะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็น เป็นพิมพ์ ที่สวยงามมากครับผมพระผงเจริญพรในพิมพ์เต็มองค์แล้วครับพี่ ดูลักษณะเหมือน พระผงมีชีวิตเลยครับผมเห็นไหมครับพี่ ไอจุดดำๆก็เป็นจุดมวลสารแล้วครับพี่เห็นไหมครับผม ดูใกล้ สวยงามมากดูด้านหน้า ดูความคมชัดความ การขึ้นรูปของของพระผงครับผมมีความคมชัดมากครับผม เห็นไหมครับ สวยงามมาก อืมหือ สวยงามครับผม ด้านหลังก็จะพิมพ์คำว่าเจริญพรไว้ด้านบนนะพี่นะ แล้วก็หลังยันเหนือดวงก็เป็นยันที่ อยู่ในเหรียญเหนือดวงนะครับผม เป็นยันเดียวกันเลยครับผม วิสวยงามมากครับพี่ พระผงเจริญพรก็ จะสร้างพร้อมกันกับพระผงจันลอยนะครับผม เห็นไหมครับพี่สวยงามนะครับ ดูความคมชัดของพระผงใกล้ๆครับผม สวยงามไหมครับ ลักษณะขอบก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ลักษณะขอบของพระผง สวยงามมากพระผงเจริญพร หลังยันเหนือเหนือดวงครับผม ขนาดพระผงก็จะ เล็กครับผม ก็คือ บูชาให้ลูกให้หลานได้ครับผมให้แฟน ให้ภรรยาครับผม เด็ก ก็แขวนได้ผู้ใหญ่ก็แขวนดีนะพี่นะ สำหรับพระผงเจริญพรขนาด ก็จะ กำลังดีครับผมขนาดกำลังดี เห็นไหมครับพี่ขนาดของพระผง ก็จะ ประมาณเหรียญความกว้างก็จะประมาณ เหรียญหนึ่งบาทนะพี่นะ ขนาดก็เล็กสวยงามครับผม ความสูงก็จะประมาณนี้ ก็สวยงามมากครับพี่ บูชาไว้ให้ลูกให้หลาน ให้ภรรยา จะต้องเอาไปเลี่ยมกรอบนะ เอาไปเลี่ยมกรอบแล้วก็จะสวยงามมากครับผม เห็นไหมครับพี่ ขนาดก็จะประมาณที่ผมเอาให้ดูเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทนะพี่นะ พระผงเจริญพรหลังยันเหนือดวงครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นพระผงที่สวยงามมากเลยพี่นะ ประดุจพระผง เห็นไหมครับพี่ดูใกล้ ความคมชัดของพระผงก็เหมือนลักษณะพระผงมีชีวิตเลยครับพี่เห็นไหมครับ ดูใกล้ ดูหน้าหลวงปู่แล้วก็มีมวลสารของพระผงอยู่จุดดำๆครับผม สวยงามมาก อันนี้พระผงเจริญพรในพิมพ์เต็มองค์นะพี่นะ ก็จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม สวยงามมาก สำหรับ อี พี นี้ ผมมีจำนวนจำกัดนะพี่นะ ผมก็ต้องบอกได้เลยว่า พระผงเจริญพร เป็นพระผงที่สวยงาม และก็น่าเก็บน่าสะสมนะพี่นะ บูชาไว้ให้ลูกให้หลาน หรือว่าให้ภรรยา เอาไว้สักการะบูชานะพี่นะ เด็กใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีครับผม เด็กก็แขวนได้ผู้ใหญ่ก็แขวนดี แต่ต้องเอาไว้เลี่ยมกรอบนะ สวยงามมากครับผมดูความสวยงามขององค์พระผงเจริญพรพี่ ดูใกล้สวยงามไหมครับ ดูความคมชัด ลักษณะการขึ้นรูปของพระผง อือหือ เหมือนพระผงมีชีวิตเลยพี่ ดูใกล้ความคมชัดความเด้งขององค์หลวงปู่ที่นั่งเต็มองค์อยู่ ชัดเจนมากครับผม สวยงามมากครับพี่ วัตถุมงคลที่อยู่กับผม พระผงเจริญพร รับประกันแท้ทุกองค์นะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ สวยงามไหมครับ หลังยันเหนือดวง เป็นหลังยันเดียวกันกับที่อยู่ในเหรียญเหนือดวงนะพี่นะ ซึ่งเหรียญเหนือดวงก็มูลค่าหลักหมื่นครับผม แต่พระผงเจริญพร ก็ราคาก็ยังอยู่จับต้องได้ครับผม ราคาหลักร้อยนะพี่นะ สำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาเปิดแบ่งให้พี่ได้บูชากัน ในพาราหลักร้อยครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา พระผงเจริญพร ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทาง ที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมก็จะเปิดแบ่งใน พาราเบาๆครับผม พาราหลักร้อย สำหรับพระผงเจริญพรนะ เป็นพระผงที่มีขนาด กระทัดรัดครับผม ขนาดเล็ก บูชาให้ลูกให้หลานให้ภรรยาให้แฟนครับผม แต่ต้องเอาไปเลี่ยมกรอบนะ เลี่ยมกรอบเก็บผิว กันน้ำ เห็นไหมครับพี่สวยงามมาก แล้วเวลาพี่ๆ เวลาพี่ๆเอาพระผงออกจากตลับพี่ๆก็ หาอุปกรณ์ค่อยๆแงะด้านข้างนี้นะพี่นะ ค่อยๆงัดขึ้น ถ้าพี่มางัดตรง ถ้าพี่มางัดตรงพระผงเลยเนี่ย พระผงอาจจะได้ได้รับความเสียหายนะครับผม ดังนั้นเวลาพี่ได้บูชาไปแล้วพี่ก็หาไม้จิ้มฟันหรือว่า มีดคัตเตอร์ งัดด้านนี้ค่อยๆงัดออกครับพี่ ค่อยๆค่อยๆดึงขึ้นมา พระผงก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะครับผมนะครับผม เพราะว่า เนื้อของเป็นเนื้อเป็นเนื้อผงครับผม ค่อนข้างจะเปราะบางนะ ถ้าเราไปงัด เอาจุดนี้ออกเลยเนี่ย พระผงก็จะได้รับความเสียหายนะพี่นะ สวยงามมากครับผม พระผงเจริญพร หลังยันเหนือดวงสุดยอดวิชา ยันครูของหลวงปู่นะครับผม เป็นยันเดียวกันที่อยู่ในกับเหรียญเหนือดวงนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา วัตถุมงคล พระผงเจริญพร ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ สำหรับพระผงเจริญพร ราคายังจับต้องได้ครับผม ราคาบูชา ยังอยู่หลักร้อยครับผม ก็สามารถจับต้องได้ ใน อี พี นี้ก็เช่นกันผมก็จะเปิดแบ่งให้พี่ได้บูชากันในพาราเบาๆครับผมพาราหลักร้อย สำหรับพระผงเจริญพร หลังยันเหนือดวง ก็มีจำนวนจำกัดนะพี่นะ สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ พระผงเจริญพรใน พระผงเจริญพรจะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะพี่นะแต่พระผงจันลอยจะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ อันนี้พิมพ์เต็มองค์เป็นพระผงเจริญพรหลังยันเหนือดวง โอ้โหสวยงามมากครับพี่ ขอบก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี รันเลข number ทุกองค์นะพี่นะของพระผงก็จะรันเลขแบบเล laser code ครับผมเห็นไหมครับพี่ laser code ดูความคมชัดของพระผง ทุกองค์ก็จะมีเลข run number ไว้ทุกองค์ครับผม สำหรับพระผงเจริญพรจัดสร้าง สองหมื่นห้าพัน องค์นะพี่นะสำหรับเนื้อที่ผมเอามา พระผงเจริญพรเนื้อ ผงมวลสารสีขาวจัดสร้าง สองหมื่นห้าพัน องค์แล้วนะครับผม สวยงามมากครับพี่ พระผงทุกองค์ก็จะมีเลข run number ไว้ทุกองค์นะพี่นะ วัตถุมงคลที่อยู่กับผมรับประกันแท้ทุกองค์นะพี่นะพระผงเจริญพร เห็นไหมครับพี่ ทุกองค์ก็จะ run run เลขโค้ดไว้ทุกองค์ สวยงามมากครับผม จะ run เลขโค้ดเป็น laser code นะพี่นะไว้ทุกองค์ครับผม สวยงามมาก เห็นไหมครับผม พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชาพระผงเจริญพร พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมเห็นไหมครับพี่ หลังยันเหนือดวง ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นวัตถุมงคลที่สวยงามมากครับผมพระผงเจริญพร ขนาดกำลังดีครับผมขนาด ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ก็ เอาไปเลี่ยมกรอบเก็บผิว ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง บูชาให้ลูกให้หลาน ให้ภรรยาครับผมเอาไว้บูชาครับผม ดูหน้าหลวงปู่ครับผม ลักษณะพระผงเหมือนเหมือนพระผงมีชีวิตเลยครับพี่ดูความเด้งความชัด ของพระผงครับผมเป็นพิมพ์ที่สวยงามมาก อือหือ เห็นไหมครับผม สวยงามครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ เห็นคลิปนี้แล้วที่สนใจอยากจะบูชาพระผงเจริญพรนะพี่นะ พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม วัตถุมงคลที่อยู่กับผมพระผงเจริญพร หลังยันเหนือดวง รับประกันแท้ทุกองค์ครับผม รับประกันแท้ให้ทุกองค์ นะครับพี่ ถ้าตรวจพบว่าเก๊ก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะเปิดบูชาให้พี่ได้บูชากัน ในภาระหลักร้อยนะพี่นะ ราคาเบาๆครับผม โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ